คนรักป่าเนี่ยเด้อพี่น้องรอดแล้งแล้ว ทั้งหด รอดไปประมาณจักต้นพี่น้อง กระต่ายหลาย กระต่ายประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือจะกลายครึ่งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังดีที่เพิ่นรอดให้ เพราะว่าเราไถบ่ทันดินมันแข็ง หากเพิ่นเลิกบ่ได้เพิ่นก็เลยตาย บัดนี้เพิ่นรอดแล้งแล้วพี่น้อง รอดแล้งแล้ว ก็สิให้พ่อบ้านมาไถ พ่อบ้านพักเมื่อยก็สิให้เลามาไถให้ ไม้มาปลูกพี่น้องหม้องใดมันตาย เราก็สิ พันกกหยังไป เท่าที่เราหาได้ สิบ่เน้นซื้อพี่น้องเพราะเราบ่มีเงินสิไปซื้อแล้วรายจ่ายเราหลาย เราแต่พาพ่อออกจากโรงพยาบาลพี่น้อง คนรักป่าบ่ทันได้นอนอยู่สี่ห้ามื้อนอนมื้อละชั่วโมงก็เทิงยาก ตอนนี้ก็ป่งคืนแล้ว เพิ่นไข้นำก็ดีใจแล้วพี่น้อง ถือว่าการลำบากเราครั้งนี้สำเร็จ พอเรากลับมายืนหยัดได้ ต้นไม้เราก็ถือว่าเราได้ช่วยเพิ่นได้ผ่านแล้งมาแล้วพี่น้อง ผ่านแล้งมาแล้ว ถ้าเราผ่านปีนี้ปีหน้าก็โอกาสสิตายก็น้อยพี่น้องเพราะรากเพิ่นจะหยั่งลึก ปลูกใหม่ใหม่มันก็ตายหลายธรรมดาพี่น้องแต่มันแล้ง รดน้ำก็บ่อยู่พี่น้องเพราะมันแล้งหลายสี่สิบสามองศาเนาะ อยู่บ้านคนรักป่า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สามสิบเก้าอากาศช่วงมื้อหนึ่ง แต่คนก็ตายไปสามสี่คนพี่น้องมันแล้งแรง คนเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะที่เป็นลมแดดเป็นอิหยังต่างๆนานาตายหลาย ผู้เอาทันก็เอาผู้เอาบ่ทันก็ตายไปพี่น้อง แข็งแรงอยู่ก็ตายร้อนแรง นะต้นไม้เฮายังในส่ำนี้ก็ถือว่าบุญแล้วพี่น้องเอ้ย เออต้นนี้เพิ่นปลงเพิ่นให้คนรักป่าแล้ว ก็เหลือหลายอยู่ดอกพี่น้องก็ภูมิใจอยู่ แม่นบ่เหลือหมดก็เหลือหลาย มื้อนี้เมื่อยอยู่พันมีพลังสิมาเฮ็ดมาทำ ก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วก็สิไปส่องเบิ่งสวนของน้องชายมันเป็นจั่งใด ก็สิถ่ายทอดสดพี่น้องเบิ่ง ต้นยางนาที่ถูกฝน นี่คนรักป่ายังบ่ทันมีพลังงานคืนมาสิมาเฮ็ดงานได้ ขาดการนอน มีเวลาออกมาสวนประมาณสองชั่วโมงก็สิเข้าไป เบิ่งพ่อ ดูแลเลาซ้ำเลาแข็งแรง จักหน่อยเลาแข็งแรงเลาก็กินข้าวเองได้อาบน้ำเองได้พี่น้อง เข้าห้องน้ำเองได้เราก็สำบาย ตอนนี้เราก็สู้ไปซะก่อน หน้าที่ลูกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไป ติดหลายต้นอยู่พี่น้องดีใจนำคนรักป่าเด้อ ถือว่าสำเร็จได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสำเร็จ ถ้าเอาคนรักป่าบ่หดไว้หม้องนี้ก็ตายเบิดพี่น้องตายเกลี้ยงตับเลย สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เห็ด ที่คนรักป่าตอกไว้พี่น้องยังเกิดอยู่ เกิดบ่หลายแต่ก็เกิด เชื้อเห็ดก็บ่แน่นอนปานใดคนรักป่าก็ขอซื้อนำเพิ่นมา มันก็เชื้อเห็ดบ่ดีปานใดมันเลยเกิดบ่หลาย แต่เราก็พอได้กินพี่น้องเพิ่นก็เกิดให้เราอยู่ ทีละขอนสองขอน ป่ายางคนรักป่าก็ได้น้ำแล้ว แต่บ่ทันมีพลังสิไปเฮ็ดพี่น้องมันหมดแรงอยู่ ทั้งต้นยางก็เปียก ตอนนี้ก็ ถูๆไปไถไปซะก่อนพี่น้อง อันนี้มันบ่ค่อยตายเพราะเราปลูกไว้สองปีที่สองเต็ม หากคนยางลึกแล้ว สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดขอนขาว ที่คนรักป่าปลูกไว้พี่น้อง ตอกเห็ดขอนขาวพี่น้องเอ้ยธรรมชาติเฮา เนี่ย ตอกได้หมดพี่น้องต้นยางพาราเฮาเนี่ย ต้นใดที่พี่น้องปั๊มถิ่มว่ามันบ่ออกเอาตอกเห็ดเลยเห็ดขอนขาวเฮานี่ล่ะ พี่น้อง คนรักป่าก็สิเอาไปซุป เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้มาเมืองมันเลยบาน ออกขอนเดียวพี่น้องออกทีละขอน เพราะว่าเชื้อเห็ดเฮาก็บ่ปานใด ก็คาดว่าเพิ่นจะออกเรื่อยๆพี่น้องมันจะออกเรื่อยๆ บัดนี้คนรักป่าก็สิเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมคนรักป่าตลอดให้กำลังแรงใจ